สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีคนขอแฟนมาค่ะ เดี๋ยวครูเสาจัดให้
Sorry ass D J.
แฟนในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงแฟนที่เป็นคู่รักนะคะ แต่หมายถึง figure แฟนในจังหวะชะชะช่าค่ะ มีคนขอเข้ามาให้ครูเสาช่วยทำให้ดูนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครต้องการให้ครูเสาทำคลิปเกี่ยวกับลีลาศแบบไหน จังหวะอะไรก็ลองขอเข้ามานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเต้นแฟนในจังหวะชะชะช่าในสเต็ปของผู้ชายกันค่ะ การที่เราจะเต้นมาถึงใน figure แฟน แปลว่าเราต้องผ่านการเต้นมาหลาย figure แล้วล่ะค่ะ เราก็จะต้องผ่านการเต้น Basic Movement Close Basic New York Spot Turn Hand to Hand Shoulder to Shoulder มาแล้ว ก็จะทำให้เราเต้นไม่ยาก เราจะเริ่มจากผู้ชายนะคะ เต้น Basic Close Basic Movement ค่ะ two three four and one two three four and one จะเห็นว่า figure นี้จะมีสองบาร์นะคะ บาร์แรก บาร์แรก บาร์ที่หนึ่งเป็น Basic Movement ค่ะ two three four and one เราจะ turn มาทางซ้ายเล็กน้อยนะคะ two three บาร์ที่สองเราทำ check forward ค่ะ four and one จะสังเกตว่าครูเสา start หรือเริ่มต้นเต้นหันหน้าตรงนี้ แต่พอจบจะจบหันหน้าทางนี้นะคะ เริ่มต้นเฉียง เริ่มต้นเฉียง บาร์ที่หนึ่งพอบาร์ที่สองจบบาร์ที่สองจะหันตรง เดี๋ยวลองนะคะ เรายืนอยู่ในห้องเนี่ยค่ะ ให้เฉียงกับผนังห้อง หันหลังเฉียงผนังห้อง two three four and one two three ทำ check forward เลยค่ะ four and one ตอนจบเราจะหันหลังตรงกับผนังห้องนะคะ หรือว่าเราจะหันหน้าเฉียงผนังห้องก็ได้ หันหน้าเฉียงผนังห้อง two three four and one two three four and one การที่เราทำบาร์ที่สองเป็น check forward check forward ก็คือ two three four and one ไม่ไม่ทำ chassé two three four and one ถ้าเต้นง่ายๆเราจะทำ chassé ก็ได้ แต่ว่าเพื่อเป็นการที่เราจะไม่เบื่อไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่จำเจกับ basic แล้วก็ไม่ทำให้ไกลกันกับคู่เต้น เราก็จะใช้ check forward จะทำให้ดูแล้ว มีความตื่นเต้นมากกว่าทำ basic เราก็ฝึกไปเลยค่ะ ฝึก check forward ในบาร์ที่สองไปเลยนะคะ แฟน สเต็ปของผู้ชายในจังหวะ cha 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 ค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ เราให้เราสตาร์ทจากการหันหน้าเข้ามุมห้องหรือว่าเฉียงผนังห้องนะคะ เริ่มด้วยบาร์แรกเป็น basic movement ค่ะ two three turn ซ้ายเล็กน้อย four and one ถอยหลัง two three ทำ check forward four and one จบด้วยหันหน้าตรงผนังห้องค่ะ เริ่มเฉียงผนังห้อง two three four and one two three four and one ลองฝึกซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ Basic ค่ะ two three four and one มือซ้ายลดลง แล้วถอยหลังเท้าขวา two three ทำ check forward four and one เป็นแฟนสำหรับ beginner หรือผู้เริ่มต้นเต้น cha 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 ใหม่ๆ แล้วหัดเต้นแฟนในจังหวะ cha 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 ค่ะ figure ของผู้ชาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะมาฝึกลีลาศด้วยกัน ฝึกลีลาศง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลากับครูเสาค่ะ